สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปชมรถบรรทุก6ล้อขนาดใหญ่นะ ซึ่งมีความยาวถึง7เมตร60เลยนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยมาก รถใช้งานมาน้อยมากนะคะ ส่วนเงื่อนไขและรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมกันเลย
สำหรับรถบรรทุก6ล้อมือ2ขนาดใหญ่คันนี้นะคะ จะเป็นคันนี้เลย ISUZU FTR 240 นะคะ รุ่นรถนะ FTR 34 QXXXT นะคะ คันนี้นะจดทะเบียนปี 2561 นะคะ ตัวถังจะเป็นตู้ 10 บานนะคะ จะมีความยาววัดด้านในนะ7เมตร60 สูง2เมตร60 แล้วก็กว้าง2เมตร40 นะคะสำหรับคันนี้คัสซีสวยทั้ง2เส้นเลยนะคะ ยางดีทั้ง6เส้นเลยนะ พร้อมยางอะไหล่อีก1เส้นนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,190,000 บาท ราคานี้พร้อมจัดพร้อมโอนนะคะ มีบริการไฟแนนซ์ไว้รองรับนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของเลขตัวรถนะคะ คันนี้จะเป็น MP1 FTR 347 GT นะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้เลย ภายในสะอาดพร้อมใช้นะคะ เบาะเป็นถุงลมนะคะ ไมล์เป็นดิจิตอลนะคะ เห็นไหมสะอาดมาก พร้อมใช้นะคะ และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยนะคะ รถวิ่งมาประมาณ 160,000 โลนะสำหรับคันนี้นะคะ มีที่เก็บสัมภาระ มีวิทยุกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะ ด้านบนก็มีที่เก็บสัมภาระด้วยนะคะ ไว้สำหรับใส่ของเล็กๆน้อยๆ ตามที่พื้นที่จะใส่ได้นะคะ สะอาดพร้อมใช้เลยนะสำหรับรถคันนี้ นี่เป็นภายในอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่สำคัญนะคันนี้แอร์เย็นนะคะ แล้วก็ฟิล์มรถติดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็มาดูรถกันก่อนได้นะสำหรับคันนี้นะคะ อันนี้เป็นยางนะคะ ยางคู่หน้านะคะ พร้อมใช้เลยนะ ทั้ง6เส้น ลูกค้าสามารถนำไปวิ่งงานได้เลย เครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ จะเป็น 6HK1 240 แรงม้านะคะ เป็น 6 สูบ 240 แรงม้า ชนิดเชื้อเพลิง จะเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ น้ำหนักรถจะอยู่ที่ 8 ตัน 3 นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็แวะมาชมรถกันก่อนได้นะสำหรับคันนี้นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ เผื่อว่างๆผ่านมา
และสำหรับท่านใดนะคะ ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้ได้เลย ส่วนท่านใดนะ ถ้ามีความประสงค์จะมาดูรถนะคะ มาดูได้ที่ร้านสุขใจรถบรรทุกนะคะ จะตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมช่วงตำบลสระกระเทียมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ มีเพจให้ติดตามนะคะ เพจชื่อเพจสุขใจรถบรรทุก4ล้อ6ล้อ10ล้อจังหวัดนครปฐมฝากเข้าไปกดถูกใจแล้วก็ติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถใหม่ๆนะคะ ส่วนวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร คลิปรถคันไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ